สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับ Facebook Fanpage ทุกท่านนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ครับผมผู้ติดตามช่องรถไถมือสองรัฐไอแท็กเตอร์ครับ วันนี้ครับเรามีรถบ้านมานำเสนอครับ เป็นรถไถคูโบต้านะครับผม คูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปด ดี ที นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์สามสูบนะครับผม เครื่องยนต์สามสูบ ขับเคลื่อนสี่ล้อ four wheel นะครับผมพวงมาลัย power นะครับผม ตัวนี้ครับผมก็จะมาพร้อมอุปกรณ์สองชิ้นครับ จะเป็นชุดดันดินหน้าตาช้างแล้วก็ผานพวนหลังนะครับผมตัวนี้ ตัวนี้ครับผมก็เป็นรถรถบ้านนะครับผมรถบ้านตามสภาพนะเราขายตามสภาพนะครับคันนี้ครับผม ก็ไม่ได้บิ้วงานอะไรนะครับผมก็รถใช้งานอยู่นะครับผมตัวนี้รถใช้งานอยู่ นะครับก็ยางครับผมก็จะมียางแตกลายงานนิดหน่อยครับผมแต่เครื่องเกียร์ดีครับผมเครื่องไม่มีไอน้ำไม่ดันนะครับผม ครับก็สีสันเดิมๆเครื่องยังไม่เคยแกะนะครับผม นะครับเครื่องยังไม่เคยแกะชุดดันดินหน้าตาช้างเดิมโรงงานมานะครับผม ครับตัวนี้ก็ใช้งานนะครับผมการใช้งานก็ผ่านมา อ่า ไม่แน่ใจไม่จริงหรือเปล่านะครับผมไม่มันตายนะครับผม ก็ยางหน้าดีครับผมยางหลังก็ จะมีเสียหนึ่งเส้นนะครับผมยางหลังครับก็ตามสภาพไปเนี่ยประมาณนี้ แต่ก็ใช้ได้ดอกเยอะอยู่ครับแต่มันจะแตกลายประมาณนี้นะครับผมท่อนท้ายสวยครับผมท่อนท้ายสวยเกียร์ยังไม่เคยตัดนะครับผม ก็จะเป็นผานพวนห้านะครับผมผานพวนห้าบายยี่สิบสองนะครับผมตัวนี้ ตัวนี้นะครับผมราคานะครับผมราคาเราขายอยู่ที่หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันบาทนะครับราคาอยู่ที่หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันบาทนะครับตัวนี้ครับ ก็เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ ตัวนี้มีเล่มทะเบียนชุดโอนพร้อม นะครับผม ก็แบตเตอรี่ใหม่หนึ่งลูกครับผมได้แบตเตอรี่ใหม่หนึ่งลูก นะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันบาทครับผมราคานี้ เอฟ ซี อาจจะว่ามันจะใช้งานไม่ได้นะผมเดี๋ยวเรามา test ระบบให้ดูนะครับผมตัวนี้เดี๋ยวพาเดินดูรอบคันกันครับผมนี่ครับ ชุดคานหน้าไม่มีหักไม่มีดามนะผมก็ย้ำนะครับผมตัวนี้เราขายตามสภาพนะครับผมสามสี่ศูนย์แปดตัวนี้เราขายตามสภาพนะครับผมไม่ได้บิ้วสภาพนะครับผมเป็นรถบ้านนะครับผมรถบ้านมือเดียวเลยเล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับผม หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันบาทนะครับผม ตัวนี้เราจะส่งฟรีไม่เกินสองร้อยกิโลแรกนะครับ จะส่งฟรีไม่เกินสองร้อยกิโลแรก นะครับ ก็ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องยนต์ครับผมว่าเครื่อง เดี๋ยวจะพาทดสอบดูเครื่องยนต์ว่ามีไอมีระบายไหมนะครับผม ครับน้ำมันไฮดรอลิกนะครับผมเจ้าของเดิมเพิ่งถ่ายมานะครับยังใสอยู่นะครับผม อึ๊บไม่ต้องเผาหัวครับตัวนี้สตาร์ททีเดียวติดนะครับ ไม่มีควันขาวนะครับผมระบบหางเร็วนะครับผม อ่าเดี๋ยวเรายกหางไว้ให้ดูครับผม ถ้าหางไม่ยกมันจะร่วงครับอันนี้ ปั๊บ ยกเร็วนะครับผมไม่มีร่วงระบบไอระบายนะครับผมตัวนี้ ไม่มีไอระบายนะครับผมตัวนี้ครับผม ราคาหนึ่งแสนสามหมื่นสองพันบาทนะครับผมดูรถได้ที่อำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม อ่าเดี๋ยวเรามาทดสอบระบบนะครับผมว่ากำลังเครื่องยนต์เป็นยังไง ไถ ไถนาใช้งานได้จริงไหมครับเดี๋ยวมารับชมครับ ครับตัวนี้หลังจากทดสอบระบบนะครับผมเริ่มต้นเราก็มาเปิดดูที่ไอเลยครับผมถ้าเครื่องร้อนๆนะครับผมถ้าเครื่องอ่อนนะครับผมใช้งานประมาณนี้ก็จะมีไอออกนะครับผม นะครับผม อ่าตัวนี้เครื่องดีครับผมระบบความร้อนปกตินะครับผมแบตเตอรี่ใหม่หนึ่งลูกครับอุปกรณ์หน้าหลังครับมีใบดันแล้วก็ผ่านพวน นะครับผมยางฝั่งยางไม่ค่อยสวยฝั่งนึงครับผมยางไม่ค่อยสวยฝั่งนึง ก็ประมาณนี้นะครับผมอย่างอื่นดีหมดระบบหางมันกระตุกไม่ร่วงนะครับผม ระบบฝุ่นไฟน่าจะไม่ออกแล้วครับผมแต่ไฟตาไม่แน่นะครับผมเดี๋ยวมาลองกัน ไฟไฟตาก็ไม่น่าจะสว่างครับน่าจะเป็นหลอดขาดนะครับผมราคาตามสภาพครับ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันบาทนะครับผมเบอร์โทรติดต่อครับผมศูนย์หกหนึ่งสองสองสี่สี่ศูนย์สามศูนย์ครับ ศูนย์หกหนึ่งสองสองสี่สี่ศูนย์สามศูนย์ครับผม เอฟ ซี ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาดูได้ครับผมครับสำหรับคลิปนี้ครับผม เอฟ ซี ท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องรถไถมือสองร้านไอเทคเตอร์ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจ ให้จัดสรรหาคลิปต่อไปลดราคาเบาๆมา เสนออีกครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบการถ่ายทอดสดไปเพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ